ลูกกลัวหมูอยู่
คือ คนนี้กลัวหมูตัวใหญ่อยู่
เดี๋ยวจะชอบเดี๋ยวจะชอบ
แต่อีกสองคนนี้คือ enjoy อยู่ข้างในมาก
วิ่งเข้าใส่
แล้วก็ข้างล่างนี่คือคนนี้
อ่า
enjoy สุดกับคอนเสิร์ตของ PROXIE enjoy มากไปเต้นอยู่หน้าเวที
อ่า อ่า อ่ามาลูกแล้วมาลูกแล้ว
อ่าลูกแต่ว่าน้องชอบ
ดีแลน ดีแลนได้กี่ตัวลูก
อะไรอย่างนี้
สวัสดียังครับ สวัสดียังครับ ไม่รู้
โอ้
ได้กี่ตัวแล้วลูกตอนนี้
ได้กี่ตัวสวัสดีค่ะ
จริงๆจริงๆพอพาลูกมาอย่างเงี้ย ด้วยความที่เป็นพ่อแม่เตรียมใจกันแค่ไหน เพราะว่ามันห้ามใจไม่ได้แน่นอนและห้ามเขาไม่ได้อยู่
คืออย่างแรกต้องเตรียมตัวและเตรียมใจมาทำงานก่อน
อ่า
เพราะว่าการมาสามคนอย่างนี้ก็จะแบบว่า
อ๋อตัวให้เรียบร้อยก่อน
อ่า
จะซนนิดนึงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยิ่งมางานที่เป็นของเล่น ยิ่งเป็นอะไรที่แบบคือเขาก็มีส่งมาที่เป็นกล่องเนี่ยเขาก็ unboxing แล้วก็สนุกกันมากเดนนี่ก็บอกอยากได้ทุกสีเลย
ยากนะ
มีอีกไหมอะไรเงี้ยบอกไม่ได้เดนนี่ต้องเก็บไว้ให้พี่ดีแลนบ้างเพราะหนูได้ไปสองตัวแล้วพี่ดีแลนอยากแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยแล้วพอมาถึงช็อปขนาดนี้ก็
อืม อืม อืม
เอาอีก
อืม
ตามที่เห็นนะคะ enjoy มาก
อย่างพอรับอีเวนต์งานของเล่นเนี้ยเรามีดีลก่อนออกจากบ้านยังไงขึ้นรถแล้วต้องแบบตั้งสตินะทีแรกตั้งสตินะ
limit ไหม
ต้องทำใจไว้ก่อนอยู่แล้วครับทำใจแต่ว่า
อ๋อเราเป็นฝ่ายที่ทำใจเอง
ทำใจนิดนึงว่ายังไงเขาต้องมีอ้อนมีอยากได้อยู่แล้วแหละแต่เราก็
อืม
ชินแล้วแหละจริงๆมันก็เป็นนิสัยของเด็ก
แล้วใครตามใจลูกบ้างกันคะพ่อกับแม่
ตามใจ
จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นเนอะเพราะเราก็จะบอกเขาว่าเอออาจจะแบบแค่ตัวเดียวนะทีแรกมันมีกับ daddy ไม่มีตังค์ลูก
โอ้โห
มันมีกับ daddy ไม่มีตังค์ลูกมีแค่ตัวเดียว
อ่า แล้วไม่เคยจบที่ตัวเดียวมั้ย
เขาก็ฟังแล้วเขาก็ฟังอย่างนี้แรกเรารู้เรื่องแล้วก็โอเค
อ่าเออ
แต่นี่เป็นหนุ่มหล่อเลย
นี่แรกตอนนี้ก็เวลาผ่านไปเร็วค่ะ ก็7 ขวบจะ8 ขวบแล้วเร็วมาก
เออ
เล่นละครต่อเลย
ก็ต้องดูว่าลูกชอบไหมถ้าชอบก็สนับสนุนเต็มที่
อืมจริงๆมันเป็นไปตามแผนไหมที่แบบว่าพี่ชายสามารถดูแลน้องทั้งสองคนได้โดยที่แบบตามใจ
ก็เขาก็ดูแลน้องดีนะดีแลนก็
ดูแลดีดูแลดีเขาก็คอยสอนคอยอะไรอย่างเงี้ยคอยห้าม
เป็นพี่คนโต โอเค
อืม
รู้เรื่องอยู่
อืม
ตอนนี้เล่นหมูอยู่
เอาเล่นหมูอยู่ แต่คนเล็กกลัว
ไม่กวนแล้วเอาไม่กวนแล้วน้องไม่กวน
อ่า ให้ฝากร้านว่าใครจะมาจุ่ม
ใช่
ต้องเตรียมงบประมาณเท่าไหร่
เตรียมแล้วเปิดพรุ่งนี้แหละ
ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนนะคะ ก็มากันได้เลยช็อปที่อยู่ที่ชั้น 1 Siam Discovery นะคะก็มาดูในร้านกันได้เลยนะคะ
ครับ ของดีๆของน่ารักเพียบเลยผู้ใหญ่ก็ได้เด็กก็ชอบมากแน่นอน
ใช่ค่ะ
อ่าครับ
Update หน่อยค่ะ
เรื่องมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เฮ้าเจอหรือเปล่าคะ
มอเตอร์ไซค์ตอนนี้ยังไม่เจอนะคะแต่
ยังไม่เจอครับน่าจะไปไกลแล้วครับไปไกลมาก
กี่เดือนแล้ว
2-3 เดือนได้แล้วครับ
มันยังมีความหวังไหมหรือว่ามัน ความหวังกับทำใจหรือมันอันไหน
จริงๆก็ไม่หวังได้
ไม่ได้หวังจะได้คืนหรอกครับไม่ได้หวังจะได้คืนแต่ว่าก็หวังว่า ก็จะได้จับคนขโมยไปในเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าขอให้จับจนได้เพราะว่าจะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับคนอื่น
อืม
ไม่อยากให้มีกรณีแบบนี้อีก
ได้เบาะแสเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ตอนนี้ยัง
ยังไม่มีเพิ่มเติมเลยครับ
คือแค่รู้ว่า แบบเป็นใครแล้วไปทำมาหลายครั้งแล้ว
อืม
แต่ว่ายังจับตัวไม่ได้
อ่ะไม่งั้นถามพฤติกรรมเขาเป็นยังไงที่เราได้รับทราบมาว่าเขาทำบ่อย
ที่เราทราบมาพอที่เราแบบประกาศออกไปปุ๊บก็จะมี คนที่โดนเหมือนกัน แล้วก็มีวิดีโอกล้องวงจรปิดที่เป็นคนคนเดียวกันว่าเนี่ยเขาเคยทำแบบนี้มาแล้ว แต่ว่ายังจับตัวไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ตำรวจให้เหตุผลว่าอะไรคะว่า
พี่แมทเป็นคนไปแจ้งความ
โอ้บอกว่ามันก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าจริงๆมอเตอร์ไซค์หายทุกวันอยู่แล้วกรุงเทพวันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยคันอะไรอย่างนี้ ก็ต้องรอดูว่ามันมีอะไรที่ชัดเจนจะไปตามคนคนเดียวมันไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่หน้าชัดขนาดนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ชัดมาก
เห็นชัดใช่ครับเชื่อเขา
ยังมีอะไรชัดกว่านั้นอีกเหรอคะ
ใช่ก็ คนเราผมเชื่อว่ามีในเมื่ออยู่ในวงการโจรแล้วล่ะคือสามารถที่จะหายตัวไปได้ค่อนข้างจะง่ายบางคนหายไปเลยบางคนก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรอย่างนี้คือมันค่อนข้างจะไม่ยากในสมัยนี้แต่ว่าก็ในสุดท้ายก็หวังว่าด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ตำรวจมีก็น่าจะจับได้
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้คืนไม่เป็นไรแต่ว่าอยากให้เขาไปทำอย่างนี้กับคนอื่นอีก
ก็ไม่ควรก็ทำมาหลายครั้งแล้ว
ไม่อยากให้คนอื่นโดน
เราไม่ใช่เคสแรก
ได้คุยกับคนที่เป็นผู้เสียหายรายอื่นบ้างหรือยังอะครับ
ก็ได้คุยแล้วค่ะ ก็คือเขาก็แบบรู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร แล้วก็ทำกับเขามาแบบไม่ใช่เขาคนเดียวไม่ใช่เราคนเดียวก็เจ้าอื่นก็มี
คนอื่นเขาก็หมดหวังกันนะพี่ว่าแบบจะจับตัวได้ไหม
เรียกว่าในเรื่องของการได้มอเตอร์ไซค์คืนคงยาก แต่ว่าก็หวังว่าจะจับตัวโจรได้
ไม่ใช่คนในพื้นที่แน่ๆใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คนในพื้นที่
ไม่ใช่
ก็คือเหมือนเป็นโจรลักขโมยทั่วไป
ใช่
ไม่ตะเวนไป
ใช่ครับ ทำทั่วประเทศไทยเลยฮะตอนนี้
ตะเวน
อ๋อ
แล้วเราผู้เสียหายที่ทักมาค่ะส่วนใหญ่เขาอยู่ละแวกไหน
อยู่คนละที่กันเลยค่ะ
อยู่ที่เลยใช่ครับ
ใช่แบบไม่อยู่ละแวกเดียวกันกับเราเลย
หลังจากนี้ไปเราต้องยังไงบ้างกับทรัพย์สินของเรา ต้องระวังหรือว่ามันระแวง
เรียกว่าก็คงระวังแล้วล่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่แบบขนาดนี้ที่มาถึงหน้าตรงนั้นเลย แล้วก็เอาไปแบบดื้อๆอย่างนั้นอะไรเงี้ยหลังจากนี้ก็คงแบบข้างหน้าเขาก็คงต้องระวัง
เราบอกพนักงานเราให้รัดกุมหรือรอบคอบอะไรมากขึ้นไหมคะของ
เรียกว่าเขาคงเข็ดอะค่ะจากครั้งที่แล้วเขาก็คงแบบระวังตัวมากขึ้น
ต้องระวังมากขึ้นครับคือเพราะว่าโจรอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเราเพียงแต่เราจะรู้หรือไม่รู้ มันต้องคอยระวังในทุกด้านเลย
มีแผนสำรองแบบว่าเขาวนกลับมาอีกไหมคะ
เออล้อโจรเหรอ
เอาล่อโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ทำไม
ไม่มีครับ
เรียกว่าของโจรเขาก็คงไม่
ไม่รอเรา
ไม่มีให้ขโมยแล้ว
มาหรอก
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรขโมยแล้ว
ไม่มีขโมยเหรอ
โอ้โดนไปเยอะแล้ว
ค่ะอีกหนึ่งเรื่องแบบถามถึงเลยนะน้องสาวเนาะ
ค่ะ
อ่า
ความพลอยเป็นไงบ้าง
กับสามกับภาพที่ลงสามคน มีพอ
อ๋อ
ทะเล
ดวงดาว return
ยังไงกี่ปีแล้วเราของดาวนานมาก
โห
เกิน10
ใช่แล้วจะเป็นเกิน10อ่ะ
แต่ว่าทุกคนสวยเป๊ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เรางงไหมว่าเอารูปไปเทียบแล้วหน้าเราไม่เปลี่ยน
ก็มีเปลี่ยนบ้างมีหงอกขึ้นบ้างนิดหน่อย
ใครจะไปเห็น ใครจะไปเห็น
ก็จะมีหงอกขึ้นบ้างตีนกาบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ผ่านมานาน
แต่ว่าจากเรื่องนั้นมันทำให้สามคน
สนิทกัน
ก็สนิทกันมานานแล้วค่ะอย่างเด็กกับแอร์จริงก็โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเรียนมาด้วยกันพี่พลอยก็มาสนิทกันตอนที่เราเริ่มทำงานแต่จนถึงทุกวันนี้ก็โอ้โหเป็นสนิทกันมาแบบ นานมากค่ะ
มัมพลอยโอเคไหมคะข่าวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ข่าวอะไรข่าวอะไร
ข่าวอย่างที่มันเป็นกันนั่นแหละค่ะ
ก็โอเคไหมก็
โอ้ดูปกติดีนะฮะ ปกตินะครับ
ทำไมเลิกล่างคะ
โอ้ยไม่มีปัญหาเขา
ไม่งั้นถาม
ยิ้มแย้มตามสไตล์
ถามพี่แมทปกติในของพี่แมทมันคือยังไง
ก็ยิ้มแย้มสไตล์พลอยอยู่แล้วสนุกสนานนี่เลยโอ้โหสามสาวอยู่ด้วยกันขนาดนั้นยังไงมันก็มีแต่เฮฮาเรื่องลามกอะไร
มีแต่พี่แมทนี่แหละเรื่องลามกสาวๆไม่ได้เข้าเรื่องลามก
ช่วงนี้มันติดเพื่อนบ่อยอะคะ
ช่วงนี้ก็มีเรื่องงานด้วยแล้วก็มีเจอกันด้วยอะไรอย่างนี้
ปรึกษาเรื่องคดีด้วย
ก็ใช่มีบ้าง
จริงๆเราเป็นห่วงเขาไหมกับข่าวที่มันเกิดขึ้นของพลอย
ปรึกษาเรื่อง
จริงๆก็คุยกับพี่พลอยตลอดอยู่แล้วก็ชีวิตเขายังไงแล้วก็เหมือน Update กันตลอดเวลาคุยกันตลอดเวลาแล้วก็จะรู้ว่าเขาเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ support พี่ทำเคียงข้างพี่ตลอด
เป็นไปตามข่าวไหมคะ
เรา
อันนี้ต้องไปถาม
คือ
อันนี้ต้องไปถามพี่พลอย
เราให้เกียรติ เพื่อนอยู่แล้วคือไม่ว่าเขาจะตัดสินใจอะไรยังไงก็เป็นเรื่องของเขาเลยเราก็อยากจะคุยอยากจะปรึกษาอะไรก็เราก็พร้อมตลอดเวลา
แสดงว่าเขาก็คุยกับเราได้ทุกเรื่องหมายถึง
ไม่มีปัญหา
เรื่อง
คุยได้อยู่แล้วครับพลอย
เป็น safe zone ของเขา
ก็เป็น family อ่ะจริงๆแล้วเราก็แบบเหมือนเป็นครอบครัวแบบมันอยู่กันมานานอะไรเงี้ยมีอะไรพี่พลอยก็มาหาเราได้เสมอเข้าบ้านเข้าออกบ้านได้เดี๋ยวไปอยู่บ้านก็เข้าบ้านได้
ก็
แสดงว่าใน part ของการว่าถ้าเขาผิดปกติหรือมีอะไรในใจเขาเราจะสัมผัสได้
ก็น่าจะได้นะก็น่าจะได้นะถ้าดูผิดปกติ
ถ้ามีก็สัมผัสได้ใช่ใช่
ทุกวันนี้สัมผัสได้ยังครับ
แต่ตอนนี้
เขาบอกว่าเขาดูปกติดีนะครับ ดูปกติดีเขาก็ดู happy นะฮะ
หรือว่า
มีอะไรที่ต้องห่วงเป็นพิเศษไหมคะ
โอ้
แล้วพูดเหมือนฉัน
มีอะไรต้องห่วงพิเศษไหมหรอ
โหพลอยก็โตขนาดนี้แล้วผมว่าเขาก็ดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว
เขาดูแลตัวเองได้
แต่สำหรับพี่พี่ห่วงเรื่องความรักของเขา
เขาเก่งอยู่แล้ว
พี่ถามตรงแบบ
เหรอ
อยากให้เขามีความรักที่ดี
อันนี้เราก็ห่วงมาเสมออยู่แล้วเราก็อยากให้เขาเจอคนที่ดีๆเจอความรักที่ดีๆแล้วก็ happy อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าเขาตัดสินใจอะไรยังไง เราไม่สามารถจะไปบอกได้อยู่แล้วว่าคบคนนี้ไม่คบคนนี้หรือว่าต้องอะไรยังไงคือเรา support เขาเขาจะเลือกไงก็แล้วแต่ที่เรา
แต่เขาเป็นคนที่รักแบบว่ารัก
พี่พลอยเป็นคนที่รักใครรักหมดใจคือไม่ว่าจะกับเพื่อนหรือว่ากับคนรักหรือกับครอบครัวคือก็เป็นคนที่รักใครรักหมดใจ
รัก อย่างเจอล่าสุดเขา
ให้ทั้งใจ
อะไรยังไงสีหน้า
สีหน้าเหรอ ที่เราเจอเขาล่าสุดที่เป็นไงก็ดูก็โอเค
ที่ทะเลเหรอ
ก็โอเค
ก็ปกติดี
โอเค
ดีก็ดูปกติใช่ครับพลอยเก่งอยู่แล้วพลอยเก่งอยู่แล้ว
เอาเป็นว่าเราติดตามเนาะทั้งเรื่องของเราและของเขาด้วย
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่ลูกคู่ไม่ปกติ